สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะเรียนเรื่องใหม่นะคะ เรามาทบทวนความรู้เรื่องเสียงอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนคงจำได้นะคะว่าเสียงแบ่งเป็นกี่ประเภท ถูกต้องค่ะ เสียงแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ นั่นคือเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่น เสียงน้ำตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า นะคะ หรือเสียงคลื่น ส่วนเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้แก่เสียงปรบมือ เสียงหัวเราะนะคะ เสียงเครื่องยนต์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องหินธรรมชาติกันนะคะ โลกของเรานะคะ เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่จัดอยู่ในดาวเคราะห์หิน ซึ่งการที่โลกของเราเป็นดาวเคราะห์หินนั้นนะคะทำให้องค์ประกอบส่วนใหญ่จะถูกปกคลุมด้วยน้ำมากกว่าหินที่เป็นพื้นดินนะคะ แต่ใต้น้ำและพื้นดินที่ลึกลงไปจะมีหินซึ่งเราสามารถพบได้อยู่ทั่วไปค่ะ หินเป็นส่วนประกอบของเปลือกโลกนะคะ ที่มีความแข็ง หินหมายถึงมวลแข็งประกอบด้วยแร่ชนิดต่างๆนะคะ หรือชนิดเดียวกันรวมกันอยู่ตามธรรมชาติค่ะ ลักษณะของหินแปรที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะ จะมีลักษณะเป็นเนื้อหยาบ มีริ้วขนาน หยักคดโค้งไม่สม่ำเสมอกันนะคะ สีเข้มและจางสลับกันไป แปรสภาพจากหินแกรนิต โดยการแปรสภาพบริเวณไพศาลที่อุณหภูมิสูงสุดจนถึงแร่หลอมเหลวละลายและตกผลึกใหม่นะคะ หินแปรเนื้อละเอียด เนื้อผลึกคล้ายน้ำตาลทรายนะคะ มีสีเทาสีน้ำตาลอ่อน โดยการแปรสภาพบริเวณไพศาลที่อุณหภูมิสูงมากๆค่ะ เช่น แร่ควอตซ์หลอมละลายและตกผลึกใหม่ จึงมีความแข็งมากค่ะ หินแปรเนื้อละเอียดมากค่ะ เกิดจากการแปรสภาพของหินดินดานด้วยความร้อน และกดอัดทำให้แกร่ง และเกิดรอยแยกเป็นแผ่นๆขึ้นในตัว หินดินดานวางตัวตามแนวราบ เนื่องจากการทับถม แต่หินชนวนวางตัวเป็นแนวโค้งเนื่องจากแรงกดดัน หินแปรมีเนื้อเป็นแผ่น เกิดจากการแปรสภาพบริเวณไพศาลของหินชนวน แรงกดดันและความร้อนทำให้ผลึกแร่เรียงตัวเป็นแผ่นบางๆขนานกันค่ะ ส่วนหินแปรเนื้อละเอียดถึงหยาบนะคะ แปรสภาพมาจากหินปูน โดยการแปรสัมผัสที่มีอุณหภูมิสูงจนแร่คอไซต์หลอมละลายและตกผลึกใหม่ ทำปฏิกิริยากับกรดทำให้เกิดฟองฟู่ หินอ่อนใช้เป็นวัสดุในการตกแต่งอาคารทำโต๊ะเก้าอี้นะคะ หินที่อยู่ในธรรมชาติมีลักษณะภายนอกเฉพาะตัวที่สังเกตได้มีดังนี้นะคะ 1. สีของหินนะคะ เกิดจากแร่ธาตุที่เจืออยู่ในเนื้อของหินทำให้หินแต่ละชนิดมีสีที่แตกต่างกัน เช่นสีเทา สีดำ สีน้ำตาล เป็นต้น ซึ่งหินบางก้อนอาจจะมีสีที่มากกว่าหนึ่งนะคะ ข้อ 2 น้ำหนักของหิน หินแต่ละก้อนอาจมีน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดและชนิดของหิน ซึ่งหินที่มีขนาดใหญ่จะมีน้ำหนักมากกว่าหินที่มีขนาดเล็กนะคะ ลวดลายของหินนะคะ หินแต่ละชนิดอาจจะมีลวดลายไม่เหมือนกันค่ะ หินบางก้อนอาจจะมีลวดลายเป็นชั้นสีหลายสี หินบางก้อนอาจมีลวดลายหลายสีผสมกันนะคะ ซึ่งหินชนิดเดียวกันอาจมีลวดลายเหมือนกัน ส่วนหินต่างชนิดกันอาจมีลวดลายที่แตกต่างกันค่ะ ข้อ 4 เนื้อของหินนะคะ หินบางชนิดอาจมีเนื้อหินแตกต่างกัน เช่น เนื้อละเอียด หินบางชนิดมีเนื้อหยาบ สังเกตได้จากการนำพื้นผิวของหิน หากมองไม่เห็น เหลี่ยมหรือมุมที่ก้อนหินนะคะ แสดงว่าก้อนนั้นมีเนื้อละเอียด หากมองเห็นมุม ที่ก้อนหินหรือเหลี่ยมนะคะ แสดงว่าหินก้อนนั้นมีเนื้อหยาบค่ะ ข้อ 5 นะคะ รูปร่างและรูปทรงของหินนะคะ หินแต่ละก้อนอาจมีรูปร่างหรือรูปทรงที่เหมือนกัน หรือแตกต่างกันไปนะคะ เช่น ทรงรี ทรงกลม หรือทรงสี่เหลี่ยมเป็นต้นนะคะ ข้อ 6 ความแข็งของหินนะคะ หินแต่ละชนิดมีความแข็งไม่เท่ากัน ซึ่งเราสามารถทดสอบได้โดยการนำหินมาขูดกันนะคะ หากนำหินสองก้อนมาขูดกันแล้ว หินที่มีความแข็งมากกว่าจะไม่เกิดรอยบนหินก้อนนั้นเลย ส่วนหินที่มีความแข็งอ่อนน้อยกว่าจะเกิดรอยบนหินค่ะ จากบทเรียนที่นักเรียนได้ศึกษาในวันนี้นะคะ เรื่องลักษณะของหิน ชั้นของหินแล้วนะคะ ลองมาทำแบบฝึกหัดดูกันนะคะ นักเรียน ทดสอบความรู้กันก่อนนะคะ จากแบบฝึกหัดที่ให้ทำนะคะ นักเรียนทำได้มากไหมคะ เหนื่อยไหมคะ ถ้านักเรียนคนใดตอบได้ถูกหมดนะคะ ขอชมเลยนะคะว่านักเรียนเก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ส่วนนักเรียนคนใดผิดไปบ้าง 2-3 ข้อก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ย้อนกลับดูเนื้อหาใหม่และฝึกทำใหม่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเรื่องเกี่ยวกับหินไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ